สวัสดีครับวันนี้จะมาทำ ผัดนะฮะ ข้าวผัดปลากระป๋องต้มยำมาดูกันครับนะฮะ ข้าวผัดปลากระป๋องต้มยำอันดับแรกนะครับนี่ ใส่เครื่องเข้าไปก่อนนะครับ ผัดให้หอมก่อน ข้าวครับ เครื่องปรุงครับใส่เข้าไป เครื่องปรุงไม่ต้องใส่เยอะครับนี่ ปริมาณใส่เราใส่แค่นี้เพราะว่าปลากระป๋องอ่ะมันนัวอยู่แล้วนะครับปลากระป๋องมันนัวอยู่แล้วนะครับปลากระป๋องมันนัวอยู่แล้ว นะฮะอ่ะ เสร็จแล้วปุ๊บ ลุงจะใส่หอมแดงนะครับใส่เข้าไป คะน้านะครับคะน้าใส่เข้าไป บางคนถามว่าเอ๊ะใส่ไข่ได้ไหม มันอยู่ที่คนคุณจะใส่ไม่ใส่เรื่องของคุณปลากระป๋องครับนี่ดูเทลง มันจะต้มยำตรงไหนมันจะเปรี้ยวตรงไหนดูนะครับ น้ำมะนาวนะครับน้ำมะนาว กระเทียมเจียวหน่อยนึงนะครับหอม เอาเอาปลากระป๋องออกมาให้หน่อยดิ เป็นอันที่เรียบร้อยครับดูนะทุกคน ดูนะทุกคน นี่นะฮะ ดูนะครับ เอาวางไว้โน่นเลยปลากระป๋องอยู่ไหนอะที่เป็นสองแถวอยู่ไหนเร็วๆโอ้ยเราเตรียมพร้อมให้คุณเนาะว่าสิถ่ายคลิปอยู่ นี่ดูนะครับทุกคน ข้าวผัดปลากระป๋องต้มยำนะฮะข้าวผัดปลากระป๋องต้มยำ